เฮ้ยเทวดาสิงมีอะไรดูบ้างในทวิตเตอร์ไหม ก็ดูหน่อยสิ สวัสดีจ้าเทวดาจะมาสอนใช้คำสั่งเกี่ยวกับรถในเซิร์ฟ Morgan City น้องๆหนูๆ บางคนเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ว่าคำสั่งรถมันใช้ยังไงในเซิร์ฟเวอร์ เทวดาตัวน้อย ก็จะมาสอนน้องๆกันนะครับเหมือนเป็นคู่มืออีกทางหนึ่งให้คนที่ ผู้เล่นใหม่ที่ไม่ทราบข้อมูลได้ทราบข้อมูลกันนะจ๊ะไปดูกันเลยดีกว่า อันดับแรกเลยนะครับผมอย่างแรกก็คือการสตาร์ทรถหรือว่าคำสั่งเกี่ยวกับ การกดตัว N แล้วมันจะมีอะไรขึ้นบ้างสำหรับเมนูรถ กด N ที่รถครับ จึงหนึ่งเลย ปึ๊บนี่มันจะมี UI แบบนี้ปุ่มสตาร์ทปุ่มล็อกรถแล้วก็ ฟังก์ชันต่างๆก็การกดกากบาทออก อันนี้จะเป็นปุ่มล็อกรถนะครับไอตัวขาวๆเนี่ย กดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมันก็จะล็อกรถให้ ล็อกล็อกเปิดเปิดนะ ตัวในปุ่มเขียวๆเนี่ยก็คือการกดสตาร์ทรถส่วน3จุดเนี่ยข้างล่างเนี่ยจะเป็นเมนูฟังก์ชัน การใช้งานคำสั่งต่างๆเกี่ยวกับรถนะเหรอเราจะมาสอนการใช้งานคำสั่งต่างๆกันเลยนะ อันดับแรกเนี่ยให้เราขึ้นรถครับ หลังจากนั้นเปิดแชทพิมพ์คำสั่งทับ CAR INFO car info นะครับ ปึ๊บ ตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวของบัตรโอนรถสำหรับในการโอนรถให้ผู้เล่นอื่นคลิปรีวิวการสอนเนี่ยก็อยู่คลิปก่อนหน้านี้ไปดูกันได้นะ หรือกดตรงตัว i ก็ได้ตัว i ขวามือเนี่ยจิ้มไปเลย เมนูที่2ระบบการจัดการยานพาหนะ นี่มันจะมีการเปิดใช้งาน ใช้เครื่องยนต์ที่จูนแล้ว ใครที่มีรถที่จูนเอามาเปิดมันก็จะใช้งานได้หรือจะปิดก็ได้นะจ๊ะ เมนูต่อไป คำสั่งในการ เปิดไอ้อันนี้ไฟรถอันแรก กดปุ๊บ นี่ไฟมันก็จะเปิดแบบนี้ ถ้าเราใช้คำสั่งเดิมอีกรอบหนึ่ง ไฟมันก็จะปิดนะ กดจิ้มปั๊บเห็นไหมแบบนี้เลย มันก็จะมีคำสั่งเปิดฝากระโปรงอีกอันหนึ่งนี่ แบบนี้ เท่เลย เดี๋ยวเราลงรถก่อนสำหรับรถจูนเนี่ยเวลาเปิดฝากระโปรงมันจะเห็นสถานะว่าจูนมาเท่าไหร่ top speed เท่าไหร่ boost เท่าไหร่ เช็คได้เลย สำหรับใครต้องการโชว์รถให้เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าที่ต้องการขายรถให้แบบนี้ แล้วก็ฝากระโปรงหลังก็สามารถเปิดได้เช่นกันแบบนี้เลยจ้ะ มาดูคำสั่งตัวคำสั่งที่3กันบ้างค้นหารถนะ เวลาเราไม่เจอรถเนี่ยเราสามารถกดเลือกยานพาหนะกดไปเลยว่าเราจะเลือกหาคันไหนผมเลือกคันป๊อปแคทนี่ข้างๆผมเลยอยู่ตรงนี้เผื่อในกรณีที่ว่ารถไม่อยู่หรือว่ารถหายหรือมันหายไปไหนวะไม่รู้เลยก็แบบนี้เลยนะ สามารถบอกจุด GPS ของรถได้ในการใช้คำสั่งนี้ คำสั่งที่4ก็คือการเซฟจุดรถนั่นเอง เวลาเราเข้าเกมมาใหม่เนี่ยรถก็จะอยู่ตรงจุดที่เราเซฟไว้แบบนี้ เวลาใครต้องการเอาไว้ที่จุดทำงาน โอ้ยไม่อยากทำละเดี๋ยวต้องไปธุระมาเซฟจุดรถไว้ก่อนแล้วเข้ามาใหม่ก็จะอยู่ที่เดิมไม่ต้องไปเบิกที่กาลาดนะครับเผื่อใครไม่รู้นี่ผมทำให้ดูอีกรอบนะ เซฟจุดรถปุ๊บ มันก็จะอยู่ที่นี่ เข้าเกมมาใหม่ก็อยู่ที่เดิม ดีนะ คำสั่งตัวต่อมาก็จะเป็นการเก็บของท้ายรถนะ มันต้องมีใบอนุญาตในการเปิดใช้งานก่อน ที่ศูนย์ขนส่งที่กรมขนส่ง เพราะฉะนั้นแล้วรถสี่ประตูท่านใดเนี่ย ยังไม่เป็นขออนุญาตเนี่ยยังไม่สามารถใช้งานท้ายรถได้นะ เดี๋ยวทำคลิปไว้คลิปหน้าแล้วกันคลิปเก่าก็มีสอนแต่ว่าอาจจะเก่าไปแล้วเดี๋ยวเอาไว้สอนคลิปหน้าส่วนรถป๊อปแคทของผมเนี่ยก็ทำมาเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาที่หลังรถนะ อัพ Car Info หรือว่ากด N ก็ได้ เก็บของท้ายรถปึ๊บมันก็จะมีของอยู่ในรถ ไอ้ของไหนที่เราเก็บไว้มันจะมีอยู่ในนี้เลยนะ ปึ๊บแบบนี้เดี๋ยวขอถอนไข่ไก่สัก5 ฟองแล้วกัน คำสั่งท้ายที่สุดก็คือเมนูแต่งรถสำหรับ VIP และพรีเมียมนะจ๊ะ อันนี้ถ้าใครไม่มี VIP หรือพรีเมียมไม่สามารถแต่งรถ นอกอู่ได้มันสามารถแต่งสีรถไนโตรไฟนีออนล้อแม็กก็มาเลือกดูกันได้ แต่ผมแต่งไนโตรให้ดูแล้วกัน เอาสักคูณ10ไนโตรคูณ10นะ นี่ไนโตรแบบนี้ ช่วยเพิ่ม boost ความเร็วเร่ง ในช่วงต้น ถ้าเราจะถอดล่ะถอดได้เหมือนกันใช้คำสั่ง ถอดชุดแต่ง อัพ ก็ถอดเลยครับ ไนโตรก็จะหายนะหรือว่าของชิ้นอื่นที่ต้องการเอาออกก็จะหายไป แบบนี้ เผื่อสงสัยถ้าสำหรับคนที่อยากแต่งรถโดยไม่ใช้ VIP และพรีเมียม สามารถมาใช้บริการที่อู่ทุกสาขา ตรงนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนล้อ ส่วนอันนี้ซ่อมรถ เปลี่ยนล้อซ่อมรถตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ไนตัสไนโตรที่ผมใช้แต่งเมื่อกี้นี่เอง ตัวนี้สีรถ ตัวนี้ก็ไฟนีออน กล่องซ่อมก็มีให้ซื้อ โดยไม่ต้องเรียกช่างสามารถซื้อกล่องซ่อมแล้วเอาไปซ่อมเองได้เลย แต่ราคาสูงกว่าเรียกช่างนะ อ่ะสำหรับอู่ช่างเนี่ย มันจะมีเมือง LS อยู่ตรงนี้ เป็นจุดสี วงชมพูชมพูนะครับ แล้วก็ด้านบนสุดของเมือง LA LV เลย เนี่ย ชมพูชมพูแบบนี้ SF ก็มี ใครไม่เห็นนะ แค่นี้แหละหมดแค่นี้แหละจ้ะ สำหรับเมนูคำสั่งของรถ เฮ้ยเฮ้ยใครขับรถวะ ใครขับรถวะ เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย ขับรถได้ไงอะเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย ใครขับรถอะ เฮ้ย ไม่ใช่ผีหลอกกูละ ฮะ ฮะ